ตัวนี้เป็นหัวอ่าน PS2 นะฮะหัวอ่านแท้นะครับ ก็ จะ test ให้ดูก่อนใช้งานนะครับ ก่อนใช้งานเราต้องปาดตะกั่วออกก่อนนะฮะ สังเกตดูด้านนี้นะครับ จะมีตะกั่ว อยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่าตรงนี้นะครับ เอาหัวแรงปาดออกก่อนใช้งานนะครับ มาแบบนี้นะครับ อ่าปาดออกได้เลย พอปาดเสร็จมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ก็เอาไปใช้ได้เลยครับ นี่นะครับ test ก่อนส่งนะครับ test หัวอ่านให้นะฮะ ใช้ได้ปกตินะครับหัวอ่านนะครับ